กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โก Kori FushiNo ครับผมนะวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Black Hawk Rescue Mission 5 ครับผมนะวันนี้ได้ข่าวว่ามีอัปเดตภารกิจซอมบี้มาครับผมซึ่งยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะว่าจะลองเล่นกับเมทัศน์แหละนะฮัลโหลเมทัศน์เป็นไงบ้าง
เย้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคลุย ไหนมาดูที่เขาว่ากันว่าอัปเดตมาดูอัปเดตรายละเอียดของมันดิมันจะมีตู้ Platinum File ครับผม Biohazard Containment Unit เป็นหน่วยนั่นแหละฮะในหน่วยพวกอาวุธชีวภาพนะหน่วยซอมบี้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีหมอยืนโง่ๆอยู่เอ้ยถือว่าก็โอเคอยู่นะสามารถคุยได้คุยกับด็อกเตอร์เล็กเวลนะเป็นยังไงเฮ้ย
เดี๋ยวพี่อยู่ไหน
พี่อยู่ไอตู้คอนเทนเนอร์โง่ๆอ่ะ <laughs> แล้วมันจะทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวพี่คุยกับไอ้คนนี้กันด็อกเตอร์เล็กเวลอะ
ทำไมผมไม่เห็นชื่อพี่อ่ะ
เล็ก ไม่เห็นชื่อพี่เหรอ
เอออยู่ไหนวะ
ตอนนี้ครับอยู่กับเมทัศน์ด้วยชุด Tiger ฮะ Tiger อะไรนี่แหละจำชื่อได้อยู่แต่จำชื่อไอ้ไทยๆไม่ได้ <laughs> เนี่ยจะมี
Black Tiger ไงพี่เสือโคร่ง
Black Tiger Black Tiger เนี่ยจะเป็นตู้โง่ๆอันนึงฮะ
สีดำ
อ๋อมันต้องคุยต่อ
มันบอก
ภารกิจเริ่มโอ้ secure หมู่บ้าน
โอเค quest เริ่ม
มาแล้วจ้าอันนี้เป็น Pirate Server ฮะจะไม่ค่อยมีคนมีแค่เราสองคนนะจ๊ะอย่าลืมด้วย
Operate for free อย่าเรียกว่าไม่ค่อยมีไม่มีใครมาเลย
<laughs> เฮ้ยเมทัศน์เอาหมอยัง เอาของไปยังเอาไปแล้วใช่ไหม
ออกมาแล้ว ของครบเตรียมพร้อมเรียบร้อย
ครบครันพร้อมบวกมีอยู่2 choice นะจ๊ะเมทัศน์จะขับใช่ไหม
พี่ขับ
พี่ขับไม่ได้พี่ไม่ใช่เจ้าของ <laughs>
อ้าวโอเคงั้นพี่ไปตอนใหม่
มัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปร้านนู้นไปร้านนู้นเพราะว่าเดี๋ยวมัน delay มัน delay เมทัศน์ก็ใส่ยับเลยจังหวะเนี้ย
เป็นโอเปอเรเตอร์5ดาวทั้งคู่นะฮะจังหวะนี้
ใช่ พร้อมบวกจังหวะนี้ เสื้อพี่ก็เสื้อจาก5ดาวเลยนะ5ดาวเพียวๆทุกอย่าง5ดาวหมด เพราะว่าเราเล่นจนตันแล้วอะ <laughs> เล่นบ่อยเมื่อก่อนอะ
เรื่องจะตันแล้วมันไม่มีแต่ก่อแล้ว
<laughs> เมื่อก่อนเล่นโคตรบ่อยเลย ถ้าที่พี่ดูใน YouTube นะเขาบอกว่าแค่เห็นมันเดินไปแตะถังแล้วรีบขึ้นหอเลย <laughs> เดี๋ยวนี่มันกบฏนี่หว่า <laughs> นี่มันกบฏนี่หว่าหรือมันค่อยๆไปทีละขั้นวะ หรือยังไง
น่าจะค่อยๆ
น่าจะค่อยๆนะเพราะพี่ไม่ค่อยรู้ว่าพี่มันเล่นครั้งแรกเอาละฝีมือเราก็นะเราก็เก่งพอแล้วนะตามสภาพตามยถากรรมเลยฝีมือเราก็ได้ละ ยิงเลยจังหวะนี้ไม่รอแล้ว ฝีมือเราไม่ต้องพูดถึงเราเก่งแล้ว นะ
ไม่นั่นธาตุไม่เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งลั่น
<laughs> ปืนอาร์คนี่เอาไปเล่น multi นี่แบบเกรียนมากนะ
อ๋อใครยิงกู
โอเค เช็คเช็คเช็คไม่มี โอ้ยไปยิงตัวประกัน เอาไปยิงตัวประกันตาย
มันไม่หลบอ่ะ
<laughs> เสียไป100เลยนะ
ไอ้เหี้ยช่วยตัวประกันได้ทีละ10 บาท
เฮ้ย sniper
โอ๊ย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  snipe snipe snipe
ระวัง sniper ระวัง sniper อันนี้เมทันรู้ไหมเนี่ยว่ามีตัว sniper อยู่
เดี๋ยวตายเดี๋ยว save ชีวิตตัวเองก่อน
อันนี้เมทันรู้ไหมเนี่ยว่ามีตัว sniper ด้วย
ไม่รู้พี่ไม่รู้
อันนี้มันมี RPG ด้วยนะแต่พี่ยิงไปละ
RPG ตาย
ต้องยิงก่อนเลย RPG มันนัดเดียวเลยนะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยอะไรเหรอ sniper sniper
ไม่ได้แดกกูหรอกกูเล่น Rainbow Six เยอะไอ้สัตว์
<laughs> มีผีก็
มานี่มานี่มานี่มึงไม่ต้องไปขนของแล้วมานี่มานี่มานี่
มัน เรียกตัวประกัน <laughs> ตัวประกันดื้อ
เฮ้ยมึงวางกล่องสิไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงทิ้งแม่ง
โอ้จบแล้วกด F แล้วคลิกจบแล้ว
ไม่ผมกดอยู่เว้ย
ไม่ทัดแอบไปก่อนแอบไปก่อนเดี๋ยว รถปืนกลก็น่าจะรู้อยู่นะ แม่งยิงโคตรแม่นเลยเกมหาเนี่ย
เหนือกว่าไอ้บอทเกมนี้คือบอท Rainbow Six อะ
เฮ้ยมันมาเขามันมาเขา
เหี้ยมาอีกทางนึงกูก็หลบอีกทางนึงอีกเวรเลย
โอ้โห หลบในบ้านก่อนหลบในบ้านก่อน เสียเปรียบเสียเปรียบ หารัสเซียวะ
โอ้ยยิงแรง
เจ็บไหวไหมไหวไหม reload reload
จะไม่ไหวแล้วพี่
ไม่เจอวะอยู่ไหนวะ
โอ้โอ้โอ้ล้มจนได้
ล้มเหรอ
ล้มล้มล้ม
ชุบแล้วเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านเลยเข้ามาในบ้านเลย หลบในบ้านเลยทางดีสุดละ โอ้ยยิงทะลุประตูอีกไอ้สัตว์ สัตว์เจ็บเพี้ย
ทหารรัสเซียยิงแรงอย่างวะ
เออ ไปหมดจังวะ
เหมือนจะยัง
ยังศพยังไม่หาย หิวเลือดก่อน ล้มได้แค่ครั้งเดียวแล้วถ้าล้มอีกก็คือตายเลย
ตายเลย
ตายเลยตายเลย เฮ้ยนี่ไง
โอเคศพ
เอ้ยพี่เหมือนได้ยินเสียงทหารนะ มันมีเสียงด้วยนะทหารเกมเนี้ยมีเสียงด้วย
โอ้ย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 
นี่ไง ไอสัตว์เจ็บมะเนี่ยไม่ใช่ไม่เจ็บ เอาเป็นรอบเลยเหรอ โอ้กูว่าคนข้ามแล้วล่ะ
เล่นสองคนก็ยากนิดหน่อย
โลโลกา บุกอีกแล้วแต่กูไม่ช่วยเดี๋ยวทำภารกิจก่อนนะจ๊ะโลโลกานี่พี่ใช้เครื่องบินถล่มบ่อยมากเลย
ผมจะใช้ผม combo ตลอดอะใครขับเครื่องบินผม combo ให้ตลอดอะเก็บพวกปืนนี่ก่อนอะไรนะพวกปืนต่อต้านอากาศยานนะเก็บแม่งเรียบเลย
<laughs> มันดูเหมือนจะเก่งเนาะแต่มันก็เก่งแหละแต่ว่ามันเป็นจุดบอดของเกมนี้ไง ที่ทำให้เราสามารถยิงได้ไงกล่องคว่ำว่ะต้องเลื่อนกล่อง ต้องเลื่อนกล่อง
ระยะไกลมันมองไม่เห็นแล้วดีตรงนี้แหละ
มันเป็นจุดบอดของเกมนี้อยู่แล้วนะซึ่งไม่ต้องปรับก็ดีแล้วให้มันอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ยืนโง่ๆไปไอ้เหี้ยไอ้ตอนเรายิงส่วนหน้ามันทีแม่งยากมากเลยนะ ตัวปืนมันแรงมากจริงๆปืนป้อมข้าศึกมันอะ
โดนประมาณสองสามนัด
สองสามนัดก็ไปแล้วอะ
นอน
แรงมาก
นอนเอาหน้าแนบพื้นแล้ว
นอนกับพื้นไอสัตว์กล่อง จัดเลี้ยงกล่องนี่ปรับเป็นธงมาแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดรถมันจะมาเวฟสองนะพี่เมื่อกี้เราเวฟเมื่อกี้เราไม่เจอ
ครั้งนี้มันจะมาแบบสุ่ม ถ้ามาล่มก็คือล่มเลยบางครั้งก็จะมาล่มบางครั้งก็จะมารถ
โอ้ยเชี่ยรถ
เคลียร์แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเครถมารถมา เก็บยัง
เก็บตัวบังคับรถไปแล้ว
มันระวังมันลงจากรถนะ
ไอตัวลงจากรถสองตัวยิงไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย คือมันยิงกูหน้าสั่นเลยกูก็ยิงยากดิสวย คอมโบ อันนี้แค่รอบแรกนะเมื่อกี้รอบแรกมาแล้ว
เมื่อกี้รอบแรกมันลงมาจากภูเขา
มายังอ่ะ
มาละภูเขา
ภูเขาใช่ไหมโดดร่มมาแน่เลย
โดดร่มโดดร่มโดดร่ม
มองไม่เห็นภูเขามืด ไม่ทัดเน็ตกูหายแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเน็ตสุดตีน เน็ตกูหายแล้ว ไม่ทัดก็เดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้โอ้
มายังอ่ะ
มาละภูเขา
ภูเขาใช่ไหมโดดร่มมาแน่เลย
โดดร่มโดดร่มโดดร่ม
มองไม่เห็นภูเขามืด ไม่ทัดเน็ตกูหายแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเน็ตสุดตีนโอเคเน็ตหายค้างแล้วเลือดยุบเยอะเฮ้ยเจ็บ
พี่มันยิงได้มันยิงได้
ไม่รู้เดี๋ยว
เชย
โอ้ยเน็ตสุดตีนเน็ตค้าง แตกแตกแตก
เดี๋ยวนะถ้ามันมีสามอันต้องเข้าวันไหน
เชี่ย แตกแตก
มีหนึ่งมีสองมีห้า น่าจะห้านะ
ห้าห้าห้า
โอเคห้า
ไม่ได้จะล้มนะ
โอ้พี่มันมาแง้มประตูบ้านเราแล้ว
แงมเซอร์ใช่ไหม เก็บให้ละ โอเคลดจำนวนโอ้โหเหี้ย
เรียกคอดิวตี้ป่ะครับนี่
ไหนไหน
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละจ้า
อีกตัวไปไหนวะหาก่อนหาก่อน
โอเคพี่กลับฐานได้กลับฐานได้
โอเคห มู่บ้านเคลียร์แล้วกลับกลับกลับ
มึงต้องเล่นไปเรื่อยๆไว้จ้ะมันจะมีภารกิจเราไปตีฐานที่อัฟกานิสถานไม่ก็รัสเซียกับฐานที่มั่นของรัสเซีย
เอาอัฟกานิสถานดีสุดแล้ว <laughs> เพราะว่าฟาร์มง่ายฟาร์มเร็ว
อัฟ อัฟกานิสถานฟาร์มง่ายสุดรัสเซียมึงอย่าทะลึ่งไปนะมึง
น้อย อย่างอย่างน้อยมันมีตังค์ให้พันหนึ่งก็ซื้อ
<laughs>
scope ไปแล้วกัน M16 อะขอ scope ซีดีสัก scope หนึ่ง
รัสเซียมึงอย่าทะลึ่งไปเชียวไอ้จ่า
เฮ้ยน่าลองเลย
รัสเซียพวกเดียว
มึงเน่าภายใน3 วิแน่
<laughs>
<laughs> พี่ก็นึกว่าจะให้ทำภารกิจซอมบี้จริงๆเลยเว้ยทันทีเลยเว้ยแต่ไม่แม่งต้อง
มันน่าจะเป็นเรื่องอ่ะ
เออเป็นในเรื่องทีละขั้นทีละขั้นทีละตอนก่อนจะถึงซอมบี้
มันจะพูดเสียดายตังค์เลย
แล้วไม่มี mission fail ด้วยนะเวลาเราตายไม่มี mission fail แต่คือให้ทำใหม่หมดอะ
อืม
<laughs> ทำใหม่ไม่ใช่แบบ
นั่นคือ mission fail ของเราไป
อืม
ปืนกลมืออ่ะกูแนะนำอ่ะถ้าไม่จำเป็นอย่าซื้อ
sniper
<laughs>
แนะนำไรเฟิลดีกว่า
ไรเฟิลดีกว่านะระยะไกลอะโอ้ย
งั้นเดี๋ยวเริ่มแรกผมซื้อ scope ไปงั้นกัน scope ไปก่อนแต่ scope แรกไม่น่าไว้ใจเลย scope มันอ่ะ
scope ไหนวะอ๋อ scope ที่เป็นหูช้างอะเหรอ
ใช่ที่เป็นแบบกลมๆอ่ะ
โอเคยืนยันแล้วเนาะ
อย่าละ
โอเค
ผมซื้อมาร้องไห้
เออคุยได้แล้ว
แทง แทง นี่คือกุญแจ
ปี
สองดอก
เอาไปทำอะไรอ่ะ
โอ้โห
มันต้องอันไหนวะเนี่ย
อันซ้ายอันแรกอันซ้าย
ซ้าย
ซ้ายอันสองแล้วก็ซ้ายโอเคซ้ายหมดเลิกอันซ้ายหมด
New Objective Hold Desert Compound อ๋อ
อืมภารกิจหมูหมู หมูหมูเลยทีเนี้ยไม่ได้
เดี๋ยวก่อนหมูอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอายาก่อน
<laughs> Black Hawk เลยเดี๋ยวพี่สตาร์ทฮอรอแล้วนะแม่งฮอเกมนี้มันเริ่มแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ใบพัดยังหมุนไม่เต็มที่นะแต่เสือกบินได้
มันก็ต้องมีการพัฒนายังดีกว่าประเทศสารขันแล้วพี่
อืม เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
บอกว่าสารขัน
ว้าวสุดยอดเลยว้าว โหแตกตัวทีก็นึกว่า
ยิงมันเลย Secure Compound
อย่าทะลึ่ง อย่าทะลึ่งกด F เชียวกูล่วง
ปึ๊บ
Open World ไหนลองหน่อยสิ
ระวังตัว RPG นะด่านนี้ก็มี RP ไอทะเลทรายก็มี RPG
มีมันเคยสอยฮอผมร่วงมาแล้ว
<laughs>
โหดมันมาก
ทะเลทรายมี RPG อะ
เอามันเดินหนี
ต้อนไปพี่ต้อนไปต้อนไป
ไปไป เคลียร์ compound ละด่านนี้ง่ายมากด่านที่เราคุ้นเคยและแม่ง คุ้นจนแบบจำได้ทุกล็อกทุกซอกทุกมุม
เป็น อ่าใช่มันเป็นด่านที่ฟาร์มมันเป็นด่านหนึ่งที่ฟาร์มง่ายแบบโคตร
beginner ต้องฟาร์มเลยนะจ๊ะ
ใช่
เฮลิคอปเตอร์มาทีแบบมึงรวยอ่ะมึงได้500ถือแบบถือว่าเยอะแล้วนะ
500 เยอะมาก
หวังว่า
เยอะสุดแล้วล่ะ
นะ
เขาจะแหลก
กัปตันไพรส์แย่งคิวอ่ะ
กูเล่นแล้วจะแหลก
อ้าวเหรอ <laughs> ที่ไม่ใช่กัปตันไพร
ปกติจ้ะถ้ามึงไปเจอเซิร์ฟ EU มันจะ lag มาก
ฉะนั้นต้องออกแล้วเข้าใหม่จนกว่าจะเจอเซิร์ฟเอเชีย เมทัส
โอ้ยไอ้เหี้ย
เปิดเลย
sniper
sniper เหรอ ตรงนี้ก็มีโจรวะ เยี่ยม มี sniper ใช่ไหมจะเก็บยัง ตายไปแล้วอ่ะ
พี่โดนยิงมั้ล่ะ
ยังไม่โดนเลย
แสดงว่าตายแล้ว ผมโดนไปเจือดหนึ่ง
ชวดหนึ่งเลยเหรอ
เกะกะไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เคลียร์เลยเคลียร์คนละชั้นเลยจะได้เร็วๆ เหี้ยมีตีลังกาหลบด้วยนะ นี่ก็เลออนเอสเคนเนดี เมทัศไปชั้น3เลย ระวังโจรด้วย
ไอ้เหี้ยตัว RPG อยู่นี่นี่เอง
เดี๋ยวพี่เคลียร์ชั้นบนสุด นี่ไงอยู่นี่ เคลียร์หมด เฮ้ยลงจากรถลงจากรถลงจากรถ
เคลียร์ เดี๋ยวผมไปดักข้างล่าง
ข้างล่าง2ตัว
เคลียร์
เกี้ยง
Easy อ่ะ
easy ครับด่านเนี้ย บึ๊บโห airdrop มึงลงมาช้าๆก็ได้นะ มึงลงมาโหดมากเลย ดันกล่องก่อนว่างๆกูว่างละดันกล่อง ดันกล่องอึ๊บอึ๊บต้องคานวะรู้สึกน่าจะคานนะ ดันยาก ทำไมคนอื่นมันดันได้นะแต่กูดันไม่ได้เลยทำไง
ตั้งอย่างนี้แหละ
เออ โอเค
รับตาย5 ขวบ
มาคนล่มแล้ว ไอ้ตัวประกันนี่มันก็ยังยืนนิ่งอยู่นะเดี๋ยวดันมัน
อย่าไปยิงนะพี่มันตายได้นะ
ไม่ยิงหรอกแต่เกะกะ
โอ้ย sniper ก็ยิงแม่นเหลือเกิน
Overpower สุดๆเอาเน็ตกูแล้ว พี่นัดเน็ตพี่แล้ว
พอเข้าด่านชานี้เซิร์ฟ
ฮัลโหล
อะไรพี่
ฮัลโหล เอ้ยเดี๋ยวนัดกูตายเดี๋ยวนัดไอ้เหี้ยเน็ตส้นตีนไอ้ เน็ตเล่นกูแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วๆกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว เออ
ลงมา
เน็ตทำพิษกูอีกแกวิตามินเอาไว้ใช้ตอนนี้นะเอาไว้ใช้ตอนโดนลุมยิงอะ
1,800
ไอ้เหี้ยตอนโดนลุมยิงแม่งยิ่งกว่าห้อยพระอีก กูรู้ว่าห้อยพระมาแต่พี่ไม่รู้ว่าถ้าล้มทีนึงถ้าใช้วิตามินแล้วมันจะตายแล้วตายเลยหรือเปล่าอันนี้พี่ลองดูก่อนกลัวมากเลยเน็ตค้างเนี่ยเมื่อกี้เน็ตค้างไปเลยแม่งทะเลาะกัน 3BB บ่อยมากช่วงเนี้ยเน็ตอะ
อย่าไป ใช้มัน เดี๋ยวก็ดราม่าอะไรเดี๋ยวพี่
หยุด
อะไรก็ดีอ๋อนี่ไงนี่รถยิงการเลยการเลยการได้การเลย
เฮ้ย รถมาแล้วรถมาแล้ว สวนไปเลย มีหมดใส่หมดโอ้โหตายกันเป็นเบือเลย
มึงไม่รู้เหรอว่าถนนเนี้ยมรณะไอสัตว์
โอเคตาย ปืนอาร์คมันไม่ได้แรงมากนะแต่ว่าแบบนิ่งอ่ะ <laughs> ปืนมันนิ่งอ่ะ
มัน recoil ต่ำ
ใช่
พี่ต่อไปคือรอบที่เพื่อนเราจะมาหาเพื่อนที่คุ้นเคย
<laughs> ก็ดีเลยเนี่ยต้องหลบก่อน
วันนั้นจำได้ปะล่ะพี่ที่ยืนอยู่หน้าประตูกันแล้วพี่
มีใครบ้างอะพวกเราอะ
<laughs> อยู่กัน 4-5 หนอด ผมตายตัวแรก
ไอ้เหี้ยตอนนั้นเรา beginner กันทุกคนเนี่ย <laughs> กูไม่รู้กันเนี่ย
มาทีปุ๊บเรียบร้อยผมตายคนแรกเลย <laughs> หลังหัก
<laughs>
ใครก็ไม่ยืนขวางประตู
ไม่รู้
เกมแม่งยอดเลยว่ะ
อะไรนะ
แต่เมาส์แม่งไวไปหน่อยต้องปรับก่อน
ปกตินะ
เมาส์ไปไว
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคฮอกระดิวมาฮอกระดิวมา
เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันจะทำอะไรครับ
ยิง
อ๋อ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย reload
ไอ้คือยูทูบเหรอ
ยิงสาดเลยจังหวะนี้ล่วงเลยคอมพราว
เรียบร้อย
สำเร็จ กระดับ
กลับฐานไปนั่งเลียแผลด้วย
<laughs>